สวัสดีครับทุกคน สุนัขนั้นมีมากมายหลากหลายสี แต่ส่วนมากที่คนชอบนั้น และก็นิยมเลี้ยงส่วนมาก จะเป็นสีพื้นฐานครับ เช่น ขาว ดำ น้ำตาล เป็นต้นนั่นเอง แล้ววันนี้เราจะไปพบกับสุนัขสีขาวที่ทั้งน่ารักและก็น่าเลี้ยงครับ ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็อยากจะเข้าไปซบ ขยี้ ขยำ เหมือนกับปุยนุ่น แล้วจะมีสายพันธุ์ใดบ้าง เราไปชมกันเลยครับ สายพันธุ์ที่หนึ่งนะครับ ก็คือซามอย ซามอยเป็นสุนัขสีขาวที่เป็นมิตร ไม่ว่าจะกับเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ หรือแม้กระทั่งกับคนแปลกหน้าครับ เป็นสุนัขที่มีความฉลาดเป็นเลิศ มีความเป็นตัวของตัวเอง เป็นสุนัขขนปุยนุ่ม มันเงาคล้ายกับเทฟลอน จึงทำให้เขานั้นสามารถทำความสะอาดได้ง่ายครับ บริเวณปากนั้นยกขึ้น ราวกับยิ้มอยู่ ทำให้ได้ฉายาว่าแซมมี่สไมล์ พวกเขานั้นเป็นสุนัขที่ต้องการการดูแลเอาใจใส่ครับ ไม่เหมาะกับเจ้าของที่ซื้อเขามาแล้ว ทิ้งพวกเขาไว้เพียงลำพังครับ อาจทำให้พวกเขานั้นแสดงถึงพฤติกรรมก้าวร้าว และนิสัยแย่ๆออกมาได้ครับ อายุขัยโดยเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสองถึงสิบสี่ ปีครับ สายพันธุ์ที่สอง ลาบราดอร์ ไวท์ลาบราดอร์ครับ เนื่องจากต้นกำเนิดของสายพันธุ์นี้ถูกเลี้ยงเพื่อใช้ในการล่าสัตว์ ดังนั้นจึงมีขนาดตัวที่ใหญ่ครับ มีกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่ง หูพับลง ดวงตาที่ใหญ่ และก็โครงสร้างที่สมส่วนครับ ทำให้พวกมันนั้นทรงตัวได้ดีในทุกสถานการณ์ ซึ่งลักษณะรูปร่างของเขานั้นแบ่งออกเป็นสองฝั่งได้แก่ ฝั่งอเมริกาและก็ยุโรปครับ ซึ่งทั้งสองลักษณะนี้พบในสุนัขที่เกิดในแต่ละประเทศครับ ใบหน้าของฝั่งอังกฤษนั้นจะมีความดุดันน้อยกว่า และก็มีความเป็นธรรมชาติมากกว่าครับ ส่วนฝั่งทางอเมริกานั้นจะมีรูปร่างที่สูงและกว้างกว่า ในส่วนของใบหน้าจะมีจมูกที่ยาวกว่าเล็กน้อยครับ ลาบราดอร์รีทรีเวอร์สามารถเข้ากันได้ดีกับเด็กและก็ผู้ใหญ่ครับ แม้กระทั่งกับสัตว์ขนาดเล็กหรือว่าขนาดใหญ่ โดยความที่เขานั้นมีนิสัยที่อ่อนโยน ทำให้เหมาะกับการเลี้ยงร่วมกับเด็กๆได้เป็นอย่างดีเลยครับ อายุขัยของเขาโดยเฉลี่ยอยู่ที่ สิบถึงสิบสี่ ปี สายพันธุ์ที่สาม ไซบีเรียน ฮัสกี้ หรือว่า ไวท์ ไซบีเรียน ฮัสกี้ ครับ เป็นสุนัขสายพันธุ์ขนาดกลาง มีขนที่ฟูหนา มีต้นกำเนิดจากทางฝั่งตะวันออกของไซบีเรีย ประเทศรัสเซียครับ โดยพัฒนาสายพันธุ์มาจากสุนัขวงสปิต ซึ่งเป็นสุนัขสายพันธุ์ที่มีขนยาวหนา หางเรียวคล้ายกับรูปเคียว ใบหูตั้งเด่นเป็นรูปสามเหลี่ยม เขามีลักษณะที่คล้ายกับอลาสก้ามาลามิว อย่างกับแกะเลยครับ ซึ่งบางคนก็อาจจะแยกไม่ออก ขนของไซบีเรียน ฮัสกี้นั้นมีความหนามากกว่าสุนัขสายพันธุ์อื่น ประกอบด้วยขนสองชั้นครับ ชั้นล่างหนากว่าชั้นบน และขนชั้นบนนั้นจะยาวกว่าชั้นล่างครับ โดยขนจะมีลักษณะเป็นเส้นตรง ช่วยปกป้องร่างกายให้อบอุ่นขึ้น ในช่วงฤดูหนาวของขั้วโลกเหนือครับ และในขณะเดียวกันก็ยังช่วยสะท้อนแสงแดดในช่วงฤดูร้อนได้ดีเช่นกันครับ โดยสามารถปกป้องอากาศอุณหภูมิต่ำกว่า ลบห้าสิบ องศาเซลเซียส ถึง ลบหกสิบ องศาเซลเซียสได้เป็นอย่างดีเลยครับ แต่เนื่องจากขนมีลักษณะที่ยาวและก็หนามาก จึงจำเป็นต้องทำความสะอาดอย่างน้อยทุกสัปดาห์ แต่อย่างไรก็ตาม เนื่องจากพวกมันนั้นมีความฉลาดที่สูงมาก จึงทำให้มีนิสัยที่เบื่อง่ายครับ จนบางครั้งเขาไม่ฟังคำสั่งครับ ควรหากิจกรรมให้พวกเขานั้นทำอย่างสม่ำเสมอเพื่อแก้เบื่อ เพราะเขานั้นเป็นสุนัขที่มีพลังบ้ามาก จนถึงขั้นทำลายบ้านของคุณจนไม่เหลือชิ้นดีเลยครับ สามารถป้องกันพฤติกรรมเหล่านี้ได้ อายุขัยของเขาอยู่ที่ สิบสองถึงสิบห้า ปีครับ สายพันธุ์ที่สี่ เจมินีสปิต เจมินีสปิตนั้นเป็นสุนัขขนยาวขนาดเล็กครับ คาดว่าพวกมันนั้นสืบเชื้อสายมาจากเยอรมันสปิตครับ ซึ่งถูกนำเข้าในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครับ สุนัขพันธุ์เจมินีสปิตมีขนสีขาวทั่วทั้งตัว มีขนาดหัวไม่ใหญ่มาก และมีปากที่ดำสนิทครับ จมูกและดวงตานั้นมีสีดำ เป็นรูปทรงเมล็ดอัลมอนด์ เจมินีสปิตเป็นสุนัขที่มีความมั่นใจ และก็มีความกระตือรือร้นครับ คล่องแคล่ว แข็งแรง ฉลาด และก็มักจะคอยระแวดระวังรอบตัว เหมาะกับการนำมาเลี้ยงในบ้านเลยครับ เป็นสุนัขที่มีนิสัยชอบเห่ามาก แต่ก็เชื่อฟังเจ้าของอย่างมากเช่นกัน พวกมันได้ชื่อว่าเป็นสุนัขที่ฉลาดและก็ฝึกได้ง่าย และชื่นชอบที่จะทำกิจกรรมร่วมกับเจ้าของครับ โดยอายุขัยของเขาโดยเฉลี่ยอยู่ที่ สิบถึงสิบสี่ ปีครับ สายพันธุ์ที่ห้า ปอมเมอเรเนียน ไวท์ปอมเมอเรเนียนครับ ปัจจุบันนี้ปอมปอมนั้นมีสีให้เลือกมากมายหลากหลายสี มากถึง ยี่สิบสาม สีเลยครับ ปอมเมอเรเนียนนั้นชอบที่จะพบปะผู้คนและก็เพื่อนใหม่ๆ แต่บางครั้งพบว่าปอมนั้นมักจะคิดว่าตัวใหญ่กว่าความเป็นจริงครับ หากปอมเมอเรเนียนของคุณเริ่มยั่วโมโหสุนัขตัวใหญ่กว่า ให้หยุดมันทันทีครับ ปอมอาจจะคิดว่ามันสามารถรับมือสุนัขตัวใหญ่ได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่สามารถทำได้ครับ ซึ่งลักษณะของปอมเมอเรเนียนนั้นมีความตื่นตัวและเห่าอะไรที่ผิดปกติ เมื่อสุนัขคลอดออกมาและก็นำไปอยู่กับพ่อแม่ของมัน จะทำให้สุนัขนั้นมีความขี้อายและก็ก้าวร้าว ซึ่งจะมีผลทำให้สุนัขนั้นไม่รู้จักโตครับ เป็นสุนัขขนาดเล็กที่มีน้ำหนักเพียง หนึ่งจุดเก้า ถึง สามจุดห้า กิโลกรัมเท่านั้น ปอมเมอเรเนียนมีขนสองชั้นที่หนา ซึ่งทำความสะอาดได้ไม่ยากครับ นอกจากความหนาของขนแล้ว ยังมีการผลัดขนอยู่เป็นประจำ จึงแนะนำว่าให้ทำความสะอาดทุกวันครับ โดยขนชั้นนอกมีลักษณะยาวตรงและก็หยาบ ในขณะที่ขนชั้นในนั้นนิ่มหนาและก็สั้นครับ ขนของปอมเมอเรเนียนนั้นจะเป็นกระจุกและก็พันกันได้ง่ายมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีการผลัดขนชั้นในครับ ซึ่งจะเกิดขึ้นปีละสองครั้ง โดยอายุขัยของเขานั้นจะอยู่ที่ สิบสองถึงสิบห้า ปีครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับสุนัขสีขาว ผมว่าใครหลายๆคนนั้นต้องชอบสุนัขสีขาวแบบผมแน่ๆ มันให้ความรู้สึกถึงความสะอาด ใส และก็บริสุทธิ์ รู้สึกถึงความสะอาดตา ยิ่งได้เห็นขนที่ฟูฟ่องของเขาแล้ว อยากจะเข้าไปกอดให้ชื่นใจสักล้านนาทีครับ หวังว่าทุกคนจะชอบสุนัขสีขาวเหมือนกับผมนะ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ และที่สำคัญนั้นอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้พลาดข่าวสารต่างๆ และก็คลิปใหม่ๆจากช่องเราครับ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ